สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไปทำการเปลี่ยนมอเตอร์เครื่องพ่นยาแบบแบตเตอรี่นะครับนี่ที่ทุกท่านได้เห็นเมื่อเราทำการเปลี่ยนใหม่แล้วมันก็จะแรงจวดแบบนี้แหละนะครับส่วนมอเตอร์ที่ผมนำมาใช้นั้นจะเป็นขนาดกี่แรงกี่บาร์กี่ปอนด์นะครับก็เดี๋ยวมาว่ากันนะครับอันดับแรกเราซื้อมอเตอร์มาแกะกล่องปั๊บสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือนำแบตเตอรี่อ่าเข้ามานะครับต่อตรงเข้ากับมอเตอร์นะครับเพื่อ test ว่ามอเตอร์หมุนหรือไม่ฟังจากเสียงนะครับ นี่แหละนะครับเสียงมันก็จวดจ้าดแบบนี้แหละนะครับทุกท่านนั่นหมายความว่ามอเตอร์มันทำงานอยู่นะครับวันนี้เป็นการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับโดยการต่อตรงนะครับหลังจากที่เราทำการต่อตรงแล้วอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะต้องทำนั่นก็คือเรื่องของการ test หัวปั๊มนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะทำการประกอบนะเวลาเรา test หัวปั๊มนะครับเราก็จะปล่อยน้ำเข้าไปแล้วก็ต่อเข้าต่อมอเตอร์ตรงๆแบบนี้ เพื่อเป็นการ test นะครับว่ามอเตอร์ของเราหัวปั๊มของเราทำงานได้เป็นปกติดี ถ้าหากว่าใครก็ตามที่ไปสั่งมอเตอร์เครื่องพ่นยามานะครับแล้วปล่อยน้ำเข้ามันไม่พุ่งมันไม่แรงแบบนี้ส่งเคลมโดยโดยด่วนนะครับทุกท่านนะ นี่นะครับอันนี้ผมมันไม่ใช่แรงดันจากสายยางน้ำนะครับอันนี้สายยางน้ำยังไม่ได้เอาต่อเข้าไป กับมอเตอร์นะครับอันนี้เสียบเข้าไปกับรูมอเตอร์นะครับเห็นไหมน้ำมันจะพุ่งแรงจวดจวดจวดจวกจวกแบบนี้แหละครับพี่น้อง นะครับก็ถือว่าแรงดีแรงใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับทีนี้ เมื่อเราพูดถึงการสั่งมอเตอร์นะครับเมื่อเราพูดถึงการสั่งมอเตอร์อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะพลาดไม่ได้นั่นก็คือมอเตอร์มันจะมีอยู่สองแบบ แบบแรกนะครับทางเข้าทางน้ำเข้ากับทางน้ำออกจะเป็นเกลียวนะครับแบบแรกทางน้ำเข้ากับทางน้ำออกจะเป็นเกลียวแบบที่สองที่ผมที่ผมได้สั่งมานี้นะครับมันจะเป็นแบบท่อยางสวมใช้เข็มขัดรัดท่อยางไว้นะครับอ่าก็สั่งให้ถูกก็แล้วกันอันนี้เป็นมอเตอร์ตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับมอเตอร์ตัวเก่านี่ก็เขียนบอกมาว่าแปดสิบ พี เอส ไอ หรืออ่าเท่าไหร่นี่ ห้าจุดห้า บาร์บอกครับพี่น้อง นะครับส่วนตัวที่ผมสั่งมานะครับตัวใหม่นะครับก็จะเป็น หนึ่งร้อย พี เอส ไอ ก็ประมาณ หกจุดแปด บาร์นะครับก็แรงกว่าอยู่แล้วแหละนะครับแต่เรื่องของการกินไฟมันก็ต้องกินกว่าสองแอมป์กับสามแอมป์นะครับทุกท่านนะอ่าอัตราการฉีดน้ำนะครับเท่าไหร่ตัวหนึ่งสามลิตรต่อชั่วโมงอันนึงอ่า สามลิตรต่อนาทีหรือเปล่าหนึ่งสี่ลิตรต่อนาทีนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าถ้าดูไม่ผิดเมื่อกี้ในส่วนของการสั่งเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าอ่ามอเตอร์เก่าของเรานะครับมีกี่ขาสามขาหรืออ่าสี่ขา อ่าสองขาหรือสี่ขาเราก็ต้องสั่งมาให้ครบนะครับทุกท่านนะอ้าวทีนี้เรามา test ดูกันนะครับว่ามอเตอร์ตัวเก่าทำไมผมถึงเปลี่ยนออกนะอันนี้มอเตอร์ทำงานเป็นปกติดังที่เพื่อนๆได้ยินเสียง ถึงแม้ว่าผมจะนำน้ำฉีดเข้าไปดันเข้าไป นะครับปั๊มน้ำมันก็ สั่งพ่นน้ำอยู่แค่นี้อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นหมายความว่ามันไม่ฉีดน้ำเลยนะครับทีนี้ เมื่อเราได้มอเตอร์มาแล้วนะครับทีนี้นี่เห็นไหมสายไฟมายุ่มมาย่วยอยู่นี่แหละอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะครับมุนวายแมนเซนขอบคุณพี่น้องเอ้ยนะครับสายไฟมันมีไม่กี่สายหรอกนะครับทุกท่านถ้าว่าใคร โดนหนูกัดนะครับสายไฟขาดก็ดูเลยนะครับตำแหน่งที่ต่อนะครับสายดำก็จับจุ่มเข้ากันเลยนะครับทุกท่านก็ไม่ได้มีอะไรนะครับสายดำเป็นสายลบนะครับของแบตเตอรี่นะครับส่วนสายแดงเป็นสายบวกของแบตเตอรี่นะครับ อ่าส่วนสายสีน้ำเงินนี้นะครับก็จะเป็นสายความต้านทานเป็นสายไฟที่จะออกไปเก วัดระดับไฟนะครับทุกท่านนะนี่นะครับ ก็ส่วนสายสีเขียวนะครับก็เป็นสายลบของมอเตอร์นั่นเองนะครับทุกท่านก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะเวลาเราถอดออกก็นะครับมันก็จะมีขั้วเดิมอยู่นะครับทุกท่านก็ตามนี้เลยนะครับเห็นไหม นะครับ สายไฟก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับนี่สายเขียวนี่ไปมอเตอร์นะสายแดงอีกเส้นหนึ่งก็ไป แบตเตอรี่นะครับทุกท่านเอาละ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับก็เวลาใส่เราก็ใส่แนวตั้งนะเอาหัวขึ้นบนเด้อนะครับอย่าเอาอย่าเอาก้นขึ้นบนแล้วเอาหัวลงล่างเด้อเอาหัวขึ้นบนอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเด้อ นะครับแล้วก็ทำการยึดน็อตเข้าไปสี่ตัวอย่างที่ทุกท่านเห็นนั่นแหละนะ อ้าวนะครับทีนี้เรื่องของมอเตอร์ก็อย่าลืมนะครับว่าท่อที่ท่อน้ำตรงนี้นะครับมันจะสวมเข้าเนี่ยกับถังนะครับใส่ให้ถูกด้านแล้วก็ตอนที่เราสั่งมอเตอร์มาเราก็ต้องดูด้วยว่ามอเตอร์ของเรานั้น นะครับมันเป็นแบบเกลียวนะครับหรือว่าแบบท่อน้ำสวมต้องสั่งให้ถูกนะ ส่วนเรื่องของขายึดนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมันสามารถสไลด์เดินหน้าถอยหลังได้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับทุกท่านนะเอาละนะครับเมื่อถึงขั้นตอนการประกอบก็จับท่อยางนั่นแหละนะครับสวมเข้าไปโลดเด้อ นะครับส่วนขาตรงนี้นะครับ เราสไลด์ออกไปเลยนะครับเราสไลด์ทิ้งไปเลยนะครับนี่นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมาก นะครับสไลด์ออกไปโลดนะครับดึงออกไปเลยทิ้งไปเลยครับพี่น้องเพราะว่ารุ่นนี้ใส่สองขานะครับอ้าว เราก็จัดจับยัดมอเตอร์เข้าไปนะครับพอเราจับยัดมอเตอร์เข้าไปก็อย่าลืมนะครับเรื่องของการใส่ อ่า ท่อน้ำนะครับ การใส่ท่อน้ำเนี่ยก็ใช้คีมก็แล้วกันนะครับอ่าบีบอ่าใช้คีมบีบไว้ก่อนนะครับ บีบคลิปล็อกไว้ก่อนนะครับ บีบคลิปรัดไว้ก่อนนะ แล้วก็ค่อยดันลงไปนะครับ เมื่อเราดันลงไปเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำการยึดน็อต อ่าที่ฐานปั๊มนะครับน็อตที่ฐานปั๊มนะครับ อย่าใช้น็อตยาวเด้อถ้าน็อตยาวเดี๋ยวทะลุไปแทงก้นถังเดี๋ยวมันจะยุ่งอีกนะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการใส่สาย อ่าน้ำออกนะครับ นี่เป็นสายฉีดพ่นนะท่อทางน้ำออกนะ ต้องสวมเข้าไปแล้วก็รัดดีๆนะครับ ทุกท่านนะนี่แหละท่อตรงนี้แหละนะครับ เวลาที่เราสั่งเราต้องดูด้วยว่าของเราอ่ะ มันเป็นแบบสวมหรือว่าเป็นแบบเกลียว ถ้าเป็นแบบเกลียว เราก็ต้องสั่งเป็นปอมอเตอร์แบบเกลียวมานะ เพราะว่ามอเตอร์มันมีอยู่สองแบบนะครับทุกท่านแบบเกลียวกับแบบสวมนะ เอาล่ะนะครับ หลังจากนั้นเราประกอบเข้าไปเราก็มาทำการ test นะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับ นี่ก็ถือว่าแรงใช้ได้ อันนี้เรา test แบบใส่เครื่องพ่นนะ อ่า ตรงนี้เรา test แบบนี้เลยนะครับ test ให้ดูนะครับว่ามันพ่นออกมาได้นะ ตัวมอเตอร์ตัวเก่ามอเตอร์มันไม่ได้เสียนะ แต่ว่าไอหัวปั๊มนะครับ มันไม่แยกน้ำมัน มันไม่ดันน้ำอ่า มันไม่แยกน้ำนะครับ มันไม่ดันน้ำมันก็เลยน้ำไม่ไหลนั่นเองนะครับ อันนี้เราถอดออกนะครับ เหลือไว้เฉพาะสายยางมันก็จวดแบบนี้แหละนะครับ ทุกท่านก็ถือว่าแรงดีแรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับการเปลี่ยนมอเตอร์เป็นแบบร้อย psi นะครับ ทุกท่านก็ test volume นะครับอ่าเปิดปิดนะครับ ต่อตรงก็โอเคแล้วล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆพี่น้องชาวเกษตรกรฟังเพียงเท่านี้ ไม่ต้องไปงมซ่อมนะครับ ให้ทำการซื้อใหม่เลยในราคาร้อยกว่าบาทเองนะครับสำหรับมอเตอร์หรือว่าปั๊มเครื่องพ่นยาแบบแบตเตอรี่ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะ ไอ้แพงแพงอยู่ค่าส่งเด้อพี่น้องค่าของมันบ่แพง เอาละนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีจ้า